มีสมบัติเป็นพันล้านเราก็ทำใจให้สบายๆเถอะนะ ฮะ
รู้จัก ประธานฉีด้วยเหรอ
ท่านประธานฉีผู้โด่งดังใครจะไม่รู้จักเล่า น่าเสียดายฉันรู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักฉันเอ๊ะ ฉันดูในประวัติแล้วเห็นว่าคุณก็ทำงานที่ฉีกรุ๊ปนี่แสดงว่าคุณก็รู้จักประธานฉีสินะ
ทำไมเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรหรอกท่านประธานฉีของคุณเนี่ยเป็นคนดีมากๆเลยนะเดือนที่แล้วโรงเรียนของเราเงินขาดมือท่านประธานฉีของคุณไม่พูดอะไรมากบริจาคเงินสิบล้านเลยแถมยังสร้างตึกให้อีกหลังว้าว ฮันนี่ ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ท่านประธานฉีมีแฟนหรือยังเหรอ
มีแฟนหรือยังเกี่ยวอะไรกับคุณผมไม่รู้เลย
ก็ใช่นะคนใหญ่คนโตอย่างท่านประธานฉีมันไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราจะไปรู้ได้ง่ายๆหรอกท่านประธานใจบุญขนาดนี้สมควรรวยเลยนะใช่ไหมล่ะ เย็นเย็นคืนนี้นะนอนด้วยนะโอเคไหม
ฮะ ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
พ่อกับแม่ต้องนอนด้วยกันความสัมพันธ์ถึงจะดีฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้
คุณจะทำอะไร
อาบน้ำไงแล้วก็นอน สุขสันต์วันแต่งงาน ภรรยา